ดีไหมคนเนี้ย
หน้าตาดี
หน้าตาดี
ใช่
ชอบไหม
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เหรอ รู้เหรอครับว่าใครมันอาจจะผมจะชมตัวเองก็ได้นะฮะ
เออ ไม่คนนี้หน้าตาดีมีความสามารถ
อ่า
ครับเขาร้องเพลงเพราะด้วย
ครับผม
ออกตัวเลยนะครับว่าคนนี้นะครับเขา ดังมากๆนะครับ อีกไม่นานนี้เขาจะดังมากๆนะครับ
ดังเพราะอะไรครับ
ไม่พูดดีกว่า <laughs> ทำไมสงสัยครับ เป็นคุณใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่คือผมว่าเขาต้องดังแน่ๆเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของเพลงไม่ใช่เพราะใครครับ
ไปฟังเลยดีกว่าครับกับคนแรกนี้
นี่
เพลงนี้ทุกคนเคยได้ยินอยู่แล้วนะครับผมขอแค่ช่วยกันร้องแค่นั้นนะฮะ ก็มันไม่อยากรู้